กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเล็กครับและสำหรับในวันนี้นะครับผมก็มีเครื่องมือช่างดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกหนึ่งชิ้นครับแต่ขอบอกก่อนนะครับว่าเครื่องมือช่างชิ้นนี้เหมาะกับเพื่อนๆทุกท่านแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นช่างมือใหม่ช่างมืออาชีพนะครับนายช่างเล็กหรือว่านายช่างใหญ่หรือแม้กระทั่งช่างประจำบ้านก็เหมาะกับเพื่อนๆทุกท่านครับ และสำหรับเครื่องมือช่างที่ผมเอามาแนะนำในวันนี้นะครับก็จะเป็นมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับตัวกล่องภายนอกนะครับก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับและในส่วนของตัวเครื่องนะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับสินค้าภายในกล่องนะครับที่เราจะได้รับทั้งหมดเลยก็จะมีตามที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับชิ้นแรกก็จะเป็นใบคู่มือการใช้งานนะครับจะเป็นสายสำหรับในการใช้งานกับตัวเครื่องครับแล้วก็จะมีตัวเครื่องสำหรับในการใช้งานครับและสำหรับเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับผมได้ซื้อมาจากทางร้านอมรนะครับที่อยู่ในโลตัสนะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถหาซื้อตามร้านฮาร์ดแวร์ทั่วไปก็มีขายนะครับ และก่อนอื่นนะครับผมต้องขออธิบายเกี่ยวกับมัลติมิเตอร์ให้เพื่อนๆที่ยังไม่ทราบนะครับได้ทราบกันก่อนนะครับว่ามัลติมิเตอร์จริงๆแล้วมีอยู่หลายรูปแบบมากๆนะครับผมจะขอยกตัวอย่างอยู่สามรูปแบบนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นมัลติมิเตอร์แบบเข็มนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีรูปร่างตามรูปภาพที่ผมขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเราก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับเพราะว่าเป็นพื้นฐานสำหรับในการเรียนรู้การใช้มัลติมิเตอร์อยู่แล้วครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่ไม่มีความรู้พื้นฐานการใช้มัลติมิเตอร์อยู่เลยนะครับการใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มเนี่ยก็จะยากมากเลยนะครับการที่เราจะใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มได้นะครับเราต้องมีพื้นฐานในการใช้มัลติมิเตอร์อยู่บ้างนะครับเพราะว่าเราจะต้องอ่านสเกลนะครับที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆลองดูนะครับก็จะมีสเกลหลากหลายชั้นมากๆนะครับเราจะต้องรู้นะครับว่าเราจะต้องอ่านชั้นไหนนะครับสเกลตัวไหนครับ แต่พอมาเป็นรูปแบบที่สองนะครับก็เป็นมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับซึ่งมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับก็จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นครับเราสามารถทำการปรับย่านตามที่เราต้องการนะครับและในส่วนของหน้าจอการแสดงผลนะครับก็จะแสดงขึ้นเป็นตัวเลขนะครับให้เราสามารถทำการอ่านได้ง่ายขึ้นครับแต่ว่าเราก็ต้องมีความรู้พื้นฐานอีกเล็กน้อยนะครับเพื่อทำการปรับย่านปรับ range ต่างๆนะครับแต่พอมาเป็นในรูปแบบที่สามนะครับก็จะเป็นมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบ auto range นั่นเองครับเราสามารถทำการปรับย่านนะครับส่วน range ต่างๆเนี่ยเขาจะปรับให้แบบ auto เลยครับตัวนี้ก็จะช่วยให้มือใหม่อย่างเราสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับและในส่วนของย่านต่างๆนะครับก็มีให้เราใช้งานถึงสิบย่านนะครับก็ถือว่าครอบคลุมเลยทีเดียวครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวมัลติมิเตอร์ดิจิตอลตัวนี้นะครับจะเห็นว่ามีตำแหน่งในการปรับค่าต่างๆที่น้อยกว่านะครับแต่พอเรามองดูดีๆนะครับจะมีย่านในการใช้งานที่เยอะกว่าครับผมขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมุติว่าเราจะวัดค่าเป็นโวลต์กระแสสลับนะครับตัวนี้เราสามารถปรับเป็นย่านโวลต์กระแสสลับได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวมัลติมิเตอร์ตัวนี้นะครับเราจะต้องปรับเป็นโวลต์กระแสสลับนะครับและเราจะต้องเลือก range อีกนะครับว่าเราจะวัดเป็นสองร้อยโวลต์นะครับหรือว่าหกร้อยโวลต์ครับก็จะเพิ่มตำแหน่งในการปรับขึ้นมานะครับแต่ถ้าเป็นมัลติมิเตอร์แบบที่สามนะครับเราไม่จำเป็นต้องปรับ range เหล่านี้ครับเราสามารถใช้งานได้เลยนะครับทำการวัดค่าได้เลยครับตัว range ตัวนี้นะครับเขาจะปรับเป็นแบบ auto ครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับย่านต่างๆที่เราจะได้ใช้งานบ้างนะครับในย่านแรกนะครับที่เราจะได้ใช้งานเลยก็จะเป็นในส่วนของโวลต์นะครับการวัดโวลต์ของกระแสสลับนะครับหรือว่าไฟบ้านของเรานั่นเองครับในย่านที่สองนะครับก็จะเป็นการวัดโวลต์ของกระแสตรงนะครับและในส่วนของย่านที่สามนะครับก็จะเป็นการวัดโวลต์นะครับที่เป็นแบบกระแสน้อยๆนะครับหรือว่าโวลต์น้อยๆครับแบบมิลลิโวลต์นะครับได้ทั้งกระแสตรงแล้วก็กระแสสลับครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการวัดค่าความต้านทานนะครับหรือว่าจะเป็นค่าโอห์มนะครับและในย่านต่อมานะครับก็จะเป็นการวัดค่าการเชื่อมต่อนะครับหรือว่าค่าแบบมีเสียงนั่นเองครับเวลาเราวัดเนี่ยก็จะมีเสียงออกมานะครับในย่านนี้อันนี้เราใช้กันบ่อยอยู่แล้วนะครับส่วนย่านต่อมานะครับก็จะเป็นการวัดค่าไดโอดนะครับ และอีกหนึ่งย่านที่จำเป็นและสำคัญนะครับก็จะเป็นย่านการวัด capacitor นะครับ capacitance หรือว่าแคปนั่นเองครับตัวเก็บประจุเหล่านั้นนะครับและสำหรับอีกสามย่านที่เหลือนะครับจะเป็นการวัดกระแสนั่นเองครับทั้งสามย่านนี้นะครับจะเป็นการวัดกระแสเหมือนกันนะครับจะแตกต่างกันที่แบบไมโครแอมป์นะครับมิลลิแอมป์แล้วก็แบบแอมป์ครับเราจะต้องทำการปรับนะครับให้อยู่ตามย่านที่เราต้องการวัดครับ และในส่วนของปุ่มสีเหลืองด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นการปรับรายละเอียดของย่านปลีกย่อยลงไปอีกนะครับอย่างสมมุติว่าเราจะทำการปรับย่านไปที่แบบมิลลิโวลต์ตรงนี้นะครับเราทำการปรับไปที่ย่านของมิลลิโวลต์เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอก็จะแสดงผลให้เราเห็นแบบจุดทศนิยมนะครับเป็นตัวเลขสองตัวแบบนี้นะครับเราก็จะมีหน่วยการวัดเป็นแบบมิลลิโวลต์นะครับและส่วนทางด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะขึ้นค่าว่า ดี ซี นะครับพอเราทำการกดปุ่มสีเหลืองหนึ่งครั้งนะครับตัวค่าตรงนี้นะครับจะเปลี่ยนเป็น เอ ซี ทันทีครับซึ่งเราสามารถทำการวัดแบบมิลลิโวลต์ได้ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี นะครับและสำหรับปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะครับเราจะใช้ร่วมกับย่านที่มีตัวหนังสือสีเหลืองนะครับหรือว่าสัญลักษณ์สีเหลืองอยู่ด้วยนะครับเราสามารถใช้ปุ่มสีเหลืองนี้ร่วมได้ทั้งหมดครับและสำหรับปุ่มสีฟ้าๆอีกด้านหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเก็บเอาไว้ล็อกค่าหน้าจอนะครับเวลาเราทำการวัดแล้วนะครับเราต้องการที่จะเก็บค่าหน้าจอตรงนี้เอาไว้นะครับเราก็สามารถกดปุ่มสีฟ้าตรงนี้เพื่อล็อกค่าหน้าจอเอาไว้ได้ครับ และสำหรับการสาธิตการใช้งานในวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตให้เพื่อนๆได้รับชมกันทั้งหมดห้าย่านนะครับย่านแรกเลยก็จะเป็นการวัดโวลต์แบบกระแสสลับนะครับหรือว่าไฟบ้านของเรานะครับย่านที่สองจะเป็นการวัดโวลต์แบบกระแสตรงนะครับย่านที่สามก็จะเป็นการวัดค่าความต้านทานนะครับและย่านที่สี่เราจะวัดค่าการเชื่อมต่อนะครับสำหรับย่านสุดท้ายนะครับย่านที่ห้าเราจะวัดค่า capacitor นะครับหรือว่า capacitance ของเราครับ สำหรับย่านทั้งห้านี้นะครับจะเป็นย่านหลักๆที่เราใช้งานพื้นฐานกันอยู่แล้วนะครับส่วนย่านอื่นๆนะครับผมต้องขอข้ามเอาไปก่อนนะครับหากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ครับผมอาจจะทำเป็นคลิปวิดีโอแยกออกมาอีกหนึ่งคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ และสำหรับในการสาธิตนะครับเราจะต้องต่อสายเข้ากับตัวเครื่องก่อนนะครับสายสีดำเราจะต่อเข้ากับช่องคอมนะครับส่วนสายสีแดงเราจะต่อเข้ากับช่องทางขวาตรงนี้นะครับ และสำหรับย่านแรกที่เราจะทำการสาธิตนะครับก็จะเป็นย่านการวัดโวลต์แบบกระแสสลับนะครับให้เพื่อนๆทำการปรับย่านไปที่โวลต์กระแสสลับได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถใช้ตัวสายที่ต่อเข้ากับตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับทำการจิ้มเข้ากับปลั๊กไฟได้เลยครับเราก็จะสามารถทำการวัดค่านะครับกระแสไฟตรงนี้ได้เลยครับ ในตอนนี้นะครับกระแสไฟที่ขึ้นที่หน้าจอนะครับก็จะขึ้นอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสาม โวลต์นะครับเท่ากับว่าตัวนี้มีไฟออกมาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสาม โวลต์ครับเราไม่จำเป็นต้องปรับย่าน range ต่างๆนะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถวัดค่าได้เลยครับนี่คือความง่ายของมัลติมิเตอร์ดิจิตอลแบบ auto range ครับ และสำหรับในย่านที่สองที่เราจะนำมาสาธิตนะครับก็จะเป็นการวัดโวลต์แบบกระแสตรงครับเพื่อนๆก็ปรับไปที่ย่านของโวลต์กระแสตรงได้เลยนะครับและสำหรับในการสาธิตนะครับผมก็จะวัดเป็นแบตเตอรี่หรือว่าถ่านไฟฉายก้อนนี้ครับตัวนี้จะเป็นแบบกระแสตรงนะครับเราจะต้องทำการวัดให้ถูกขั้วครับตรงขั้วนะครับจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับว่าเป็นขั้วบวกนะครับและส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นขั้วลบโดยอัตโนมัติครับเราก็จะทำการวัดโดยใช้สายสีแดงเป็นขั้วบวกนะครับแล้วก็สายสีดำเป็นขั้วลบครับ เราก็จะเห็นที่หน้าจอนะครับว่ามีตัวเลขขึ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสามหนึ่ง โวลต์นะครับเท่ากับว่าถ่านตัวนี้นะครับมีไฟอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสามหนึ่ง โวลต์นั่นเองครับและตามสเปคของโรงงานนะครับถ่านก้อนนี้จะต้องมีไฟอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า โวลต์ครับเท่ากับว่ามัลติมิเตอร์ตัวนี้สามารถวัดได้แม่นยำเลยทีเดียวครับ และสำหรับในย่านที่สามนะครับเราจะวัดในส่วนของค่าความต้านทานกันบ้างครับก็ให้เพื่อนๆปรับไปที่ย่านการวัดค่าความต้านทานนะครับ และเดี๋ยวเรามาลองวัดกันดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้จะมีค่าความต้านทานอยู่ที่เท่าไหร่ครับ พอเราวัดค่าเรียบร้อยแล้วนะครับต้องการล็อกหน้าจอก็ให้กดปุ่มสีฟ้าเอาไว้นะครับเพียงเท่านี้นะครับหน้าจอของเราก็จะล็อกค่าเอาไว้แบบนี้นะครับจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับจนกว่าเราจะกดปุ่มสีฟ้าอีกครั้งหนึ่งครับ และในส่วนของย่านที่สี่นะครับก็จะเป็นการวัดค่าแบบเปล่งเสียงครับก็จะมีเสียงในการวัดนะครับเราจะวัดค่าสวิตช์นะครับวัดค่าฟิวส์นะครับวัดค่าการเชื่อมต่อต่างๆครับเช่นสายไฟขาดหรือไม่ขาดนะครับในย่านนี้นะครับเราจะใช้งานกันบ่อยอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองวัดกันดูบ้างนะครับ และในการสาธิตแรกนะครับเราจะทำการวัดฟิวส์ตัวนี้กันดูนะครับว่าฟิวส์ตัวนี้ขาดหรือเปล่านะครับเราก็จะทำการจิ้มเอาไว้สองข้างนะครับถ้ามีเสียงออกมาเนี่ยแสดงว่าฟิวส์ไม่ขาดนะครับสามารถใช้งานได้ครับ เจ้าฟิวส์ตัวนี้ก็ยังถือว่าใช้งานได้อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาลองวัดสวิตช์กันดูบ้างนะครับว่าเจ้าสวิตช์ตัวนี้ยังสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ และสำหรับในการวัดครั้งนี้นะครับเจ้าสวิตช์ตัวนี้ก็ยังถือว่าใช้งานได้ปกติอยู่ครับเวลาที่เราทำการปิดสวิตช์นะครับก็จะไม่มีเสียงเตือนนะครับแต่พอเราทำการเปิดสวิตช์นะครับก็จะมีเสียงเตือนขึ้นมาครับแสดงว่าสวิตช์ตัวนี้ใช้งานได้ปกติครับ และในส่วนของย่านสุดท้ายที่เราจะทำการสาธิตนะครับก็จะเป็นย่านการวัดค่า capacitor นะครับหรือว่า capacitance นะครับ cap นะครับหรือว่าตัวเก็บประจุครับเราจะปรับมาที่ย่านนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็น cap ของพัดลมนะครับที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับเจ้ามัลติมิเตอร์ตัวนี้นะครับสามารถวัดได้นะครับว่า cap ดีหรือว่าเสียครับและยังวัดได้ด้วยนะครับว่าค่าของ cap เนี่ยมีการเสื่อมลงไปมากน้อยแค่ไหนครับผมจะทำการสาธิตโดยการวัดเจ้าตัวนี้ให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะครับเราสามารถวัดสายไหนก็ได้นะครับและเจ้าตัวนี้นะครับจะมีค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับมีค่าการบวกลบอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเราจะลองทำการวัดกันดูนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าที่หน้าจอในตอนนี้จะเป็นตัวเลขที่ไม่นิ่งนะครับ เป็นศูนย์จุดนะครับ แล้วก็ขึ้น หก ขึ้น เจ็ด ขึ้น แปด ตลอดนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถบอกได้เลยนะครับ ว่าตอนนี้เจ้าแคปตัวนี้นี่คือเสียแล้วนะครับ เพราะว่าไม่สามารถเก็บประจุได้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดอีกตัวหนึ่งดูกันบ้างนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะมีค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัดเหมือนกันครับ มีค่าการบวกลบอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ และหน้าจอตอนนี้ก็จะขึ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสามแปด นะครับ หรือว่า หนึ่งจุดสองสามเจ็ด ไมโครฟารัดนั่นเองครับ เท่ากับว่าเจ้าตัวนี้นะครับยังสามารถใช้งานได้ครับ เพราะว่าค่าแคปตัวนี้นะครับมีค่าการบวกลบอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับในย่านนี้นะครับก็จะเหมาะมากๆกับเพื่อนๆที่จำเป็นต้องซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นพัดลมนะครับเราสามารถทำการเปลี่ยนแคปได้เลยนะครับ โดยการทดลองเปลี่ยนแคปดูก่อนนะครับว่าพัดลมจะกลับมาใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเจ้าแคปตัวนี้นะครับจะมีราคาเพียงแค่ สิบห้า บาท หรือว่า ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองครับ เราก็สามารถที่จะทำการลองเปลี่ยนแคปดูก่อนได้นะครับ แต่ถ้าลองเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทอื่นนะครับ เป็นเครื่องซักผ้านะครับ หรือว่าแอร์พวกนี้นะครับ capacitor หรือว่าแคปพวกนี้จะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับ จะมีหลักร้อยนะครับ สองร้อยถึงสามร้อย ครับ การที่เราจะทดลองสุ่มเปลี่ยนแคปไปนะครับ โดยที่เราไม่รู้ว่าแคปตัวนั้นเสียหรือดีนะครับ แบบนี้นะครับก็จะเพิ่มต้นทุนในการซ่อมของเราให้สูงขึ้นนั่นเองครับ แต่ถ้าเรามีมัลติมิเตอร์แบบนี้นะครับ ก็จะช่วยลดต้นทุนในการซ่อมของเราได้มากเลยทีเดียวครับ และผมขอลงรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับ สำหรับย่านการวัดค่า capacitor ย่านนี้นะครับ ใช่ว่ามัลติมิเตอร์ทุกตัวจะมีย่านนี้ในการวัดนะครับ จะมีบางตัวเท่านั้นนะครับที่มีย่านนี้เข้ามาครับ อย่างมัลติมิเตอร์แบบเข็มนะครับ สามารถทำการวัดได้นะครับว่า capacitor เสียหรือว่าดีครับ แต่ไม่สามารถวัดค่าความเสื่อมของ capacitor ได้ครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับสามารถบอกถึงค่าความเสื่อมได้เลยทีเดียวครับ และสำหรับเจ้ามัลติมิเตอร์ดิจิตอลตัวนี้นะครับจะไม่มีย่านในการวัดค่า capacitor นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมซื้อมาใช้งานในราคาตัวละร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้ผมเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถหาดูได้ครับแต่พอมาเป็นเจ้ามัลติมิเตอร์ตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมซื้อมาในราคาตัวละ สี่ร้อยหกสิบ บาทครับเราสามารถหาซื้อได้จากร้านอมรนะครับหรือว่าร้านฮาร์ดแวร์ทั่วไปครับตัวนี้นะครับก็จะมีราคาที่แพงกว่านะครับแต่ว่ามีย่านการใช้งานที่ครบกว่าครับแล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายกว่าครับแต่สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มาแนะนำเครื่องมือดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆนำไปตัดสินใจก่อนที่เพื่อนๆจะซื้อเครื่องมือช่างแต่ละชิ้นครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกซื้อเครื่องมือช่างตามความต้องการของเพื่อนๆนะครับหรือว่าความถนัดของเพื่อนๆได้เลยครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขกับงาน ดี ไอ วาย ครับและสำหรับในวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ